สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะพี่วันนี้เราขึ้นมารดน้ำข้างบนนะคะพี่เนาะ นี่นะคะ ต้นมะละกอนะ นี่นะ ต้น ฝรั่งนะงามมากๆเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะ โตโตมากนะคะจะออกดอกออกผลเนาะ ดูที่ตั้งแต่เรารดน้ำนะคะ FC งามมากๆเลย นี่นะคะ รดน้ำต้น มักซีดานะคะซี ตั้งแต่เรารดก็แตกยอดนะคะซีโอ้โหงามมากๆเลยนะ เราต้องมารดวันเว้นวันนะคะซี นี่ ดูค่ะให้น้ำต้นไม้ เราต้นไม้ค่ะต้นไม้นะคะสีก็ แล้วก็ จะขึ้นมารดประจำนะคะ ต้นไม้ก็กำลังสวยนะคะสี นี่นะคะ ตอนนี้ก็ต้นกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้มันตายหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว ป้าจะบ้านมันขีดต้นนี้ มันดึงดึงดึงไม่รู้มันตายหรือเปล่าไม่ขีด นี่ก็ ต้นหม่อนนะคือต้นหม่อน มีลูกแล้วนะคะต้นหม่อน ไม่ค่อยได้มารดน้ำเนาะมันแล้ง โอ้ยสิดูป่ายางนะคะ สงสัยจะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรไข่มดแดงนะคะพี่ เนาะคงจะมีไข่มดแดงนั่นเลยเนาะ ว้ายนี่นะคะต้นนี้ นี่นะคะมีฝรั่งแล้วเนี่ย เนี่ยโอ้ ดูสิออกดอกเต็มเลยนะคะพี่ นี่กำลังออกดอกโอ้โห นะนี่นะคะออกดอกเต็มเลย เดี๋ยวนะพา FC มารดน้ำต้นไม้ไปแต่บ้านไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะสิ ก็ นี่นะมะม่วงต้นนี้รู้สึกว่า จะเหี่ยวไปโอ้ย อันนี้ มีลูกเต็มเลยนะคะพี่นี่ สีแดงมียัน ต้นเลยนะคะพี่ตอนสมัยป้าที่บ้านอยู่กรุงเทพเนาะ ป้าที่บ้าน ก็ เอาไปลูกสาวนะเอาไปเสียบไว้นะ มันก็เป็นนะพี่ เป็นมีลูกเยอะด้วย ต้นมะม่วงนะคะเขาจะได้ออกช่อ ถ้ามันรดได้ทุกวันทุกเช้าก็ดีนะ ตอนนี้เราลดน้ำอยู่ด้านบนนะคะสีด้านบน ด้านบนบ้านย่าอาชินะ เราจะลดไข่กิมซุงนะคะไว้กินหน่อมันนะ สงสัยจะเข้าแบบร้อนมากๆแล้วร้อนมากเลยนะคะตอนนี้ นี่คือไข่หวานนะคะถ้าเราเก็บไป เราไม่ต้อง ลวกน้ำอะไรเราแกงได้เลยนะ ไป ก็ต้นไม้คงจะชื่นใจนะ นี่นะ น่าจะมีลูกให้ดูนะว่าเป็นมะม่วงอะไรนะคะพี่ อ่ะ ก็ เย็นนี้เราอยู่ที่ สวนชะอมนะคะอยู่ มารดน้ำ ผักชะอมนะคะทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะสิป้าท้ายบ้านก็มารดแล้วนะคะเขาจะได้ชื่นฉ่ำเนาะเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะสิ ร้อนร้อนร้อนจริงๆนะคะสิเนาะ ก็ย่าอาชีก็ได้มาแล้วก็แต่ย่าอาชีอยู่ด้านหน้าลำอยู่ด้านหน้านะคะโอ้โหที่พระอาทิตย์กำลัง สวยเลยนะคะสิ ว้าว พระอาทิตย์สวยมากเลยนะคะ ตอนเย็นๆพระอาทิตย์สวยจังเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เป็นไรกล้องป้าท้ายบ้านมองไม่เห็น นี่นะคะยามเย็น อากาศร้อนนะคะพี่ ร้อนจริงๆมาแล้วเราจะมารดน้ำบ้านย่าชีต่อนะคะพี่ ตอนนี้เป็นบรรยากาศจะมืด โพเพโพเพแล้วนะคะพี่ เรามารดน้ำ ตรงนี้กันดีกว่า นี่ฮะ แต่ว่าเราก็ได้รดตรงนี้นะต้นชะอมในป่าเนี่ย นี่ค่ะเขาได้น้ำเขาคงจะงามนะสิ จนจำปลีจำปลา นี่ขาดไม่ได้นะคะ นอคานะคะ รั้วกินได้ของเรานะคะ หลังบ้านย่าที่ แล้วรถนอคานอใหญ่มากเลยนะคะสีใหญ่มากเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ รดน้ำต้นไม้อยู่ด้านบนนะคะคลิปนี้ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ